ออกมารับออกมารับออกมารับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยสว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 ย
ใครไม่เข้าบอกคนหนึ่งวะ
ไอ้ซากุระแท็กกูอยู่ไหน
พังพังทางดิปั๊มไม่พังพังสักเอ้ยสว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 ยมาดิมาดิมามามาได้รถได้รถมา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 เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยมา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเล่นเล่นทีละคนเพื่อนเล่นทีละคนเล่น
อย่าไม้มึงอย่ายัดมั่วดิ
สวยสวยอุ้มมาอุ้มมาอุ้มมา
อุ้มมาเอาเข้าเอาเข้าเลเบลเข้าเลเบลคนเดียวคนเดียวพอขอคนเดียวพอเดียวคนเดียว
เข้าเลยเข้าเลยสวยสวยเข้าเลย
หลังบ้านหลังบ้านคนหนึ่งนะหลังบ้านมันคนหนึ่งนะ
กลับมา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 
กลับมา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 
กลับมากลับมากลับมา
ไปศพไป
โง่ไอ้ควายทำอะไรไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยทำครัวอะไร
มาด่ามาแล้วมาด่ามาแล้วมาด่ามันมาด่ามันมาด่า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 เร็ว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 มาด่าเร็วเอามาอุ้มมากลับมากลับมาอุ้มมา
เฮ้ยมามามันรัวดิ
ด่ามาด่ามาลุกด่ามาลุกด่ามาดิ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 
ทำครัวอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เด็กเหี้ยไหวไปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยกระจอกตัวโง่เลยมึงไอ้เหี้ยหัวเขียวไอ้เหี้ยกระจอกเล่นกระกากไอ้เด็กเหี้ยควายด่าก็ไม่สู้ไอ้เด็กกระจอกด่าก็ไม่เป็นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยเสี่ยวหน้าไอ้เหี้ยควายเด็กกระจอกด่าไปไอ้สัตว์ด่าไปไอ้สัตว์ด่าป่ะด่าไปไอ้สัตว์ด่าไปไอ้เหี้ยนี่ตัวกระโหลกตัวกระโหลกเลยหัวเหลืองตัวกระโหลกเลยกูบอกให้ตัวเสี่ยวเลยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายดูกูด่าฟรีดิมึงไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์ตัวเสี่ยวเลยมึงไอ้เหี้ยแล้วกูด่าไอ้สัตว์ดูกูด่าฟรีดิกระจอก
แพ้หรือชนะโทษทีพวกกูไม่เคยหนีเหมือนหมานะครับ
ไอ้ควายเหี้ยกระจอกฟอร์มควายเลยมึงไอ้เหี้ยเสี่ยวฟอร์มควายเลยมึงตัวหลุดเลยมึงไอ้เหี้ยตัวขี้แพ้เลยไอ้เหี้ยควายเพื่อนเขาทำเหี้ยอะไรกันไอ้สัตว์มีแต่มึงไอ้ควายสามตัวบาทไอ้เด็กเหี้ยไอ้สามตัวบาทเหี้ยควายไอ้เหี้ยที่ด่าก็ไม่เป็นไอ้สัตว์เวลามึงจะด่าคนอื่นไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยถ้าให้หัวแก๊งมาเกาะข้อมูลในหัวไอ้ควายไอ้เด็กเหี้ยเวลากูด่ามึงนะเว้ยกูด่าฟรีด่าชิวๆไอ้ควายกระจอกด่าก็ไม่สู้ไอ้เหี้ยควายโดนกูด่าร้องไห้เนี่ยมึงไอ้เด็กเหี้ยด่าสู้ไปไอ้ควาย ขอตีรูปหน้าได้ป่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหัวขี้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกขอตีรูปหน้าได้ป่ะไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยเหี้ยเสี่ยวด่าก็ไม่เป็นนะมึงไอ้สัตว์ไอ้พวกเสี่ยวไอ้ควายถูกลุมตัวควายไอ้เด็กเหี้ยตอนกูเก่ามึงไปหายหัวไปไหนวะไม่ทำแกงว่าตีกูไว้สัตว์ตอนกูเก่าไอ้เหี้ยควายตอนกูอยู่ที่หนึ่งไอ้สัตว์มึงไม่ขึ้นมาไอ้เหี้ยควายแต่กูไม่เคยบอกว่ากูเป็นที่หนึ่งนะไม่ใช่พวกมึงนะไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยโนเนมไอ้เหี้ยกระจอกรู้จักมึงทุกตัวไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยเสี่ยวฟอร์มควายอะไร
ถ้าจะให้เอาศพ
ควายนั่งเคมนั่งเคมไอ้เด็กเหี้ย
เห็นมีใครสถาปนาแก๊งมึงเลยไอ้เหี้ยพวกกูไม่เคยสถาปนาตัวเองนะไอ้เหี้ยกระจอก
โคตรเสี่ยวเลยไอ้เหี้ยควาย
ใครช่วยมึงได้เพิ่มมึงได้หรือนั่งมองตาปิ๊บปิ๊บไอ้เหี้ย
นั่งร้องมามั้งป่านนี้เหี้ยโดนพี่กูด่าดิไม่เสี่ยว
กูจะบอกให้นะเฮียกูรัวมึงจนกูแชร์ได้ไอสัตว์
ไอ้ขวยไหวไปไอ้ขวยรัวแต่เลยพี่
ไม่ระวังหมอว่าอุ้มไป
อะไรพี่
ครบสาม
ทำไรพี่เอ้ยอันนี้ทำไม่ได้วะ
ไว้ก่อนเลยเพื่อนแบบนี้สามคนนี้ไว้ก่อนเลย
ตัวรั่นอ่ะตัวรั่นวงไฟอ่ะ
แต่เซ็ตกูพดเดิมพันมาแล้วนะคาใจก็มาได้
เอาบ้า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 
พวกมึงได้ทุกอย่าง
ทุกตัวทุกตัวเอาบ้า
กูไม่เลียด้วยกูทำเองไอ้เหี้ย
เอาบ้าเอาบ้า
ไม่ต้องมานั่งพูดว่า
จบโล
ถึงนู่นถึงนี่ถึงนั่น
เอาบ้า เอาบ้าขวดเอาบ้า
เอาตรงนี้ให้เราก่อน
ไอ้ตอนเริ่มพนักให้จบลงหนึ่ง
ก็ได้ผมโผล่ไว้ก่อนเลย1-1แพ้
โอ้โห
เขาเรียกแก้หน้าเขาเรียกแก้หน้าพวกแก้หน้าแก้ต่างอะไรแก้แบบ คือแพ้แล้วแบบแพ้ไม่เป็นอ่ะพวกแพ้ไม่เป็นเว้ยนิสัยแบบเนี้ยเขาเรียกแพ้ไม่เป็นนี่เหี้ยมึงหัดสอนแบบให้หัวหน้าแก๊งมึงสอนพวกมึงบ้างนะว่าให้แพ้เป็นนี่เหี้ยกูอะแพ้เป็นนี่เหี้ยกระจอกพวกมึงอะแพ้ไม่เป็นเข้าใจเวลา
เขินบ้างเขินบ้าง
แพ้แล้วแก้หน้าแก้ต่างอะแบบเอ้ยโอ้ยจบโลจบโล
ผมไปยืนด่ามันนะภาพไม่เคยด่า ด่าคนสักคนเลยพี่
หัวอย่างเก่าอะไอ้เหี้ยไอ้น้อง
นายเลิกเข่งกดเดี๋ยวนายทำเป็นกดอยู่เลย โอ้นายเข่งกดเกินพี่
เอาเข่งกงเข่งกดไอ้เด็กเหี้ยตัวหาช่องโหว่เลยสัตว์มึงไอ้เหี้ยตัวเสี่ยวเลย
เบาหน่อยเพื่อนนายอุ้มเพื่อนเรา40 ปีเรายังไม่ร้องสักแอะเลยพี่
ขวย ตัวเสี่ยวเลยตัวเสี่ยวเลยตัวเนี้ย
นายอย่ามานั่งเข่งกดเลยเพื่อนเชื่อเราดิเพราะนายไม่ทำ
มันมาหรือเปล่าพี่มันมาเลย มีแท็กมาขับมา
ไอ้หล่อนี่ตัวสกปรกเลยเหี้ยชอบอยู่ในพุ่มพวกมึงไอ้เหี้ย
เอาไปเลยอ่ะต่อหน้าต่อตาขนาดนี้
ตัวครับ
ฮัลโหลพี่ชายมันไหนพี่ชายปะ
เดี๋ยวไอ้มารถแรงเต็มรถแรงดิ
ไปพารถแรงมาน้อง
เต็มรถแรงดิเต็มรถแรงดิเต็มรถแรง
ใครมีรถใครมี R8 ใครมีแท็กขึ้นมาดิเดี๋ยวกูพาไปพาวขึ้นมาดิ
กดได้วะแก๊งใหม่ที่ขยะ
มีมันนะพาวอ่ะ
ชนกระแท็กผมชนแท็กกระแท็กมันอยู่นะ
เออกูพา
พี่นอเดี๋ยวพี่กับผมนะถ้ารถว่างอ่ะ
เฮ้ยเอาศพมันไปด่าบนเขาเดี๋ยวมั้งไอ้เหี้ยคุ้มกว่าปะ คาตีนไว้ปะคาตีนไว้ปะ
โจนผมไม่มีรถมาคาตีนมันได้ปะ
ขึ้นดิขึ้นดิลงไปพาวดิ
อะไรหนีตำรวจรอดแน่นอนอ่ะ
เอาปะสามคนอ่ะ
มีใครมีรถปะเดี๋ยวกูขับให้ก็ได้ใครไม่มั่นใจอ่ะเอาแท็กไปเลย
ผมเนี่ยผมอยู่กับเซฟมีพี่ดาว
พี่นอมีไหมพี่นอ มี สวยผมขอคนหนึ่งนะผมขอเยี่ยหัวเขียวนะ พี่นอมาดิไหน
มีรถเอาออกไปเลยแท็กยังไงก็รอด R8 ยังไงก็รอดเอาออกไปก่อน ยื้อเคสมันต้องยื้อ
เฮ้ยมึงอย่าชนเพื่อนดิไอ้ควาย
ถือว่าจริงๆแล้วสันดานมันเสียครับพี่ชาย
ขอเคสหนึ่งนะผมขอเคสหนึ่งนะ
เดี๋ยวกูรัวมันให้เพื่อน
จะไปก็รีบไปจะไปรีบไป
เฮ้ยตำรวจไปไล่กูนะ
รีบไป
กูออกมาแล้วนะกูเอาศพออกมาหนึ่งแล้วนะ
อีกศพหนึ่งไม่มีรถมีรถบ้าแท็กไอ้
ไปคนเดียวพอมึงไม่ต้องนั่งสองมึงไปคนเดียวพอนะเว้ยไปคนเดียวพอโอเคป่ะ
ไปคนเดียวเลยถ้าไปสองมันโดนด้วยกันทั้งหมดอ่ะ
ไอเลก้ามึงพิมพ์ดิว่าไอ้ที่หายหัวไปแล้ววะ พิมพ์ด่ามาดิพิมพ์เรามาดิเราไม่ต้องด่านะเรา
ไปโรได้ไอ้สองศพนั้นไปโรได้ไปโรได้ไปโรยี่สองศพนี้ไปโรมันได้ไปโรมันได้ไปโรมันต่อดิมึงโรต่อดิ ต่อดิมึงโรต่อดิเอารถรับเอารถรับพวกกูหน่อยหน้าเลยเบลรถสี่รถสี่
เฮ้ยเอาใครมี R8 ใครมีแท็กอะมึงขับไปพาวพาเพื่อนไปพาวก่อนแล้วมึงก็ไปรับเพื่อนดิ หรือซีวิกก็ได้ซีวิกก็ได้น้องชาย
เอาโพสทวิตหน่อยโพสทวิตหน่อยโพสทวิตหน่อยถามหน่อยเอาหายอีกแล้วหายอีกแล้วเลยหายอีกแล้วเอาหายอีกแล้วเอา เฮ้ย คนเก่งคนนี้คนเก่งไปไหนคนนี้คนเก่งอ่ะ
แล้วมันเอาเบอร์ไปโพสต์ไว้แบบแก้เขินนะไม่กล้าเดิมพันแต่ว่าแก้เขินนี่แก้เขินแบบ ไอ้เหี้ยท้าทุกอย่างไอ้พอนั่งรับให้ไม่เอา
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่ามึงถามเลยว่า
นะมึงแค่ถามว่ามันหายไปไหนพอแค่ว่า
เออไม่ต้องด่าเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดน
ไม่ต้องด่านะอย่าด่านะแค่ถาม
อย่าด่าใช่ใช่พิมพ์แบบว่า อย่าด่าคือห้ามมีคำหยาบเลย
อย่าด่าเราไม่ทำอะไรที่มันผิด
แก๊งเราไม่ใช่ผีลิจะหนีทำไม
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
ถ่ายรูปนี้ถ่ายรูปนี้ถ่ายรูปหน้ามึงแล้วก็ใส่แคปชั่นนี้
เอางี้ก่อนมันพูดว่านะ มันพูดว่า20ใช่ป่ะมึงบอกมันเอากูป่ะเดี๋ยวกูเอาน้องกูมาเอาป่ะ20อ่ะเดิมพัน เอาป่ะ กูเอานะกูจะบอกกูออกตัวก็ได้กูเอาอ่ะถ้ามันจะเอาบอกนะโอเคป่ะ กูใช้มันเลียใครก็ได้พวกมันอ่ะ20 19คนอ่ะมึงให้มันเลียใครก็ได้เดี๋ยวกูเอาของน้องกูเอาป่ะมึงถามดิ
ไม่ผมไปถามมันแล้วพี่ไม่มีใคร
เอาป่ะไม่ต้องถึงไม่ต้องเอาเซตดับได้เอาพวกกูอ่ะกูไม่เอาเซตดับเดี๋ยวเอาพวกกูก็ได้เอาป่ะ20เอาป่ะ
40ก็ได้พี่สุดตัววันชิว
มึงไปถามมันดิอย่าถามพวกกูกูไม่รู้
ไอ้ดามึงด่ามันดิ มึงรัวใส่มันดิมึงถามเลยมึงถามเลยมึงพูดในศพเลยมึงพูดดิเอากูป่ะมึงพูดดิ พูดดิ
ไอ้เจ๊ถามเรา
ไม่ต้องหรอกพูดไปมันก็ไม่เอาเหี้ยมันก็เก่งแต่อะไรของมันเนี่ยมันพูดไปเรื่อยเว้ยคนมันไม่แก้เขินนะพี่เข้าใจคน
นั่งโม้คุย
แบบไม่รู้จะทำอะไรหาทางออกไม่เจอก็โน่นนี่นั่น
เพื่อนโดนพี่เจเบลเพื่อนโดน
โดนปะ ทิ้งศพไปช่วยเพื่อนดิ
โดนตี
โดนตำรวจหรือโดนใคร
ตำรวจพี่ตำรวจ
เอาตำรวจจะตีได้ไงเราออกแล้ว
ออกแล้ว
ก็ไม่มี
ศพก็ไม่มีจะตีได้ไง
เนี่ยตีอยู่นะพี่
มันตีไม่ได้
ถามตำรวจเลยตีทำไมอ่ะ
ตีทำไมมึงก็ถามมาดิมึงคุยมาดิตีทำไมศพออกไปแล้วไม่ใช่หรอคุณก็ไปไล่ศพดิ มั่วคุยไอ้เหี้ยหลวด
แกเขาตีไอ้หัวเขียวไม่เหรอหัวเขียวใครอุ้มไปมาแท็บอะ
เอานะ กับกูได้ทุกตัว20 20 30 30 40 10ได้หมดมาดิเอาเปล่า
เหมือนเขามาตี
เดิมพันนอกก็ได้คุยเอาว่าเทรนนิ่งเอาป่ะกี่ไฟก็ได้หมดเอาป่ะ ตอนนี้ก็ได้คุยเอาเปล่า แต่ขอมีเงินนะขอมีเงินวางเดิมพันนะไอสัตว์ไม่ใช่แบบว่า2 บาท 3 บาทนะไอเด็กเหี้ย น้องกูไม่เล่นหรอกเหี้ย2 บาท 3 บาทไอ้คุยเล่นทำเหี้ยอะไรไอสัตว์ ไร้สาระ เสี่ยวมานั่งโม้คุยมึง แก๊งกากไอเด็กเหี้ยไม่มีคุยเลยสัตว์ ก็ถึงบอกไงว่าตอนที่กูแบบเก่าๆมึงไม่มาตีอ่ะไอสัตว์มึงไม่ทำแก๊งมาตีกูอ่ะ อยู่แต่ในรูเป็นประชาชนไอ้เหี้ยนั่งยกมือไหว้กูครับพี่ครับเอาอะไรไปครับพี่ไอ้ควายตอนกูอยู่แบบเก่าๆไม่มาไอสัตว์ แล้วมานั่งโม้คุยอะไรท้า กับกูก็ได้มาดิ จะเลียใครมาก็ได้สัตว์พวกมึงอ่ะแล้วกูถามหน่อยถ้ามึงเลียใครเขาจะเอามึงไอ้ควาย ไอ้โง่ใครเขาจะเอามึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสี่ยวไม่มีใครเอามึงทุกตัวกูบอกให้ไม่มีใครเอาแม่งเลยเสี่ยวไอ้เหี้ย มีแต่ตัวโนเนมไอ้สัตว์ ตัวแบบมีแต่ตัวแบบอยู่ใต้ดินอ่ะอยู่ใต้ตมอ่ะแล้วเราชูหัวเพิ่งชูหัวขึ้นมาได้ไอ้เหี้ย ไอ้ควายมานั่งโม้ครัวอะไร มีแต่พวกใต้เอาง่ายนะ แม่งมีแต่พวกแบบว่าอยู่ในตมที่หายไปนานแล้วแบบมานั่งโม้ไอ้ควาย
ใช่แล้วใครเอาศพไอ้หัวเขียวที่อุ้มไปมึงเอามาคืนทำไมไม่อุ้มไปอ่ะมันเราเพิ่งอุ้มมันเองนะเว้ย
ผมโดนตำรวจพี่โดนตำรวจเลย3 คันอ่ะออกกลับไปปุ๊บโดนเลย
มึงเอามึงขับรถอะไรที่มึงโดนไอ้ซีวิกเหรอ เอาซีวิกออกไปเหรอ
R8 เลยคือขับออกไป
โดนได้ไงวะ
โดนเลยใช่มันขับสวนมาแล้วมันก็เบิ้งเลยตอนแรกผมหลบไปแล้ว2 คันมีคันนึงมา
มันก็อยู่ที่ความ
มันแดงเลยอ่ะ
อะไร โคตรเสี่ยวอีกควย เด้งได้เด้งได้มา อยากเจอเหมือนกันครับอยากโดนนะครับอยากโดนเหมือนกันครับอยากโดนแบบอยากโดนท้า20 20ครับ มีปะมีปะ อยากโดนอ่ะอยากโดนอยากโดนอ่ะอยากโดนจัดเลยอ่ะ อยากโดนจัดเลย ผมกล้าพูดเลยไม่มีใครช่วยพวกมันรับ ถ้ามันไปเรียกมา อย่าลืมนะไอ้สัตว์มึงอย่าลืมนะไอ้น้องข่วยเดี๋ยวกูทืบมึงจริงก็ พอกูทืบมึงจริงพอมึงกวนส้นตีนแล้วมึงโดนกูกระทืบก็แบบว่าหาความยุติธรรมไอ้เด็กขี้อ่ะยกมือไหว้ไอ้ควยโดนกูกระทืบไอ้สัตว์ นั่งหาความยุติธรรมนั่งเรียกร้องความสนใจไอ้เด็กขี้อ่ะทำแล้วก็เป็นบทหาบทผู้ถูกกระทำไอ้เด็กขี้พอโดนผู้กูกระทืบไอ้สัตว์กะโหลก ตัวเสี่ยวเลยตัวเสี่ยวเลยตัวเนี้ย ไอ้ดาบมึงอุ้มอยู่ปะ
อุ้มไหมครับมีใครอุ้มไหมมีใครอุ้มไหม
อุ้มอยู่ศพหนึ่งอ่ะ
มึงอยู่ไหมครับมึงรวมอยู่ฮะ
ใช่ครับรวมพี่ตอนนี้ทุกคนอยู่ในครับรวมอยู่เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ดาบรัวอยู่ป่ะน้อง ดาบ
รัวเนี่ยโอ้เดี๋ยวผมไปรัวหน้าโรงพยาบาลแบบ
ไอ้เหี้ยมันนายไม่โคตรเนี่ยนายไม่โคตรเขียวเหนียวหนึบอ่ะคืออะไร
ได้รถได้รถกูได้รถกูได้รถมากูได้รถ
สวยเพื่อนสวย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 เพื่อนสวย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 
โอ้ยยังเฮ้ยไม่เสียงมันยังแผ่วอ่ะกูโดนกูโดนกูไปรถ หัวแก๊งมาแล้วหัวแก๊งมาแล้วหัวแก๊งมาแล้ว
เขาจะร้องไห้แล้วหรือเปล่า
ไอ้ดามึง
มันมีตัวแคสมีตัวแคสตัวแคสนอกมัน
กระทืบเด็กกระทืบเด็กกระทืบมันเด็กกระทืบมันเรียกเพื่อนกระทืบมันดิ
ไอ้มึงบอกไอ้ตัวที่มึงพูดอยู่บอกไอ้ลูกพี่มึงเสียงงอมแล้วตอนเนี้ยลูกพี่มึงจะตาย
เฮ้ยไอ้สัตว์มึงฟังนะเว้ยไอ้น้องมึงลูกพี่มึงบอกว่าอะไรนะจะ20 20ของพวกกูใช่ปะ
เสียงโคตรฮากูต้องได้ยินโคตร
มึงไปบอกลูกพี่มึงด้วยนะว่ากูได้หมดเอาปะ กูให้มึงไปเรียกใครมาก็ได้เอาปะ20 30 40เอาเปล่า
รถมานะบัมได้นะ
เห็นชอบพูดไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์ท้านอกอะไรเงี้ยเอาดิมาดิเอาเปล่า มึงบอกลูกพี่มึงด้วยนะไอ้เหี้ยเสี่ยวเอาเปล่ามึงอะเหี้ยขยะ ไอ้น้องไม่มีเดิมพันฟรีนะไอ้สัตว์ตีกันหน่อยน้องไอ้เหี้ยไม่ใช่บาท2 บาทนะไอ้เหี้ยเสี่ยว
คนนี้ลงคนนี้ลงคนนี้
ไม่ใช่ว่ามึงไปหาเหรียญบาทแถวตู้โทรศัพท์มาให้กูนะไอ้สัตว์ไม่เอานะไอ้น้องเข้าใจปะ ไปบอกลูกพี่มึงด้วยนะไอ้สัตว์เข้าใจปะ แต่กูได้ทุกตัวเปล่า20 20อะได้ทุกตัวพวกมึงอะ
เยอะนะเยอะนะเยอะนะ
ไม่ผมติดอยู่สอนอ4 คนนะพี่
โอเคโอเคโอเครอได้รอไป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  เดี๋ยวพวกเรามารอไว้รอไว้รอไว้เดี๋ยวพวกเรา
ติดอยู่สอนอยังไงวะ
ขโมยรถ
พากันพาดิพาดิ โอเคโอเคเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยด่วนเดี๋ยวช่วยด่วนเดี๋ยวช่วยด่วนแป๊บนึง
พี่ดิวจำ
ฟังได้ฟังได้
ตำรวจตามโคตรเยอะอะพี่ตำรวจตามโคตรเยอะ
เหินนี่เหินนี่หาเหินนี่
ร้องแน่กูบอกเลยตำรวจตามงี้ร้องแน่มึงเชื่อกูมันร้องแน่ แน่มันชอบร้องหน่วยงานด้วยพวกนี้
ซีวิกดำซีวิกดำ
โอเคโอเคพี่อยู่โอเคโอเคผมไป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 อยู่ผมไปอยู่ถึง ไหนวะ
เองก็ลั่นมันดิน้อง
มันพาปะ
กลัวอะไรวะกลัว ก็ลั่นมันดิ
มาเดินมันเดินจะไม่ใช่โอ้
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
อะไรเนี่ยกลับไปเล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 ย
เดี๋ยวพี่ผมขอซ่อมรถก่อนเดี๋ยวฮัลโหลโคมาหน่อยโคมา
เก่าคู่ไอ้สัส
เก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บ ไอ้เหี้ยเก็บไม่หมดเก็บไม่หมดเก็บไม่หมด
ไอ้มันปั๊มตำรวจเละเลยอะไรอ่ะ เป็นปะวะ
เก็บไม่หมดเก็บไม่หมดเก็บไม่หมดอาวุธเก็บไม่หมด
ยกมือยกมือยกมือมายกมือมายกมือมา
มึงพูดด้วยมึงพูดยกมือแล้วมึงก็พูดว่าเออพี่เก็บแล้วครับอะไรแค่อย่ามึนอย่ามึน
ยกมือมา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 
น้องฝากบอกว่าเอาป่ะครับ20 20น้องผมอ่ะ ขวยอยากเล่น20 20ว่ะ น้องผมเนี่ยทักมาแล้วเนี่ยเอาเปล่าขวยเอาเปล่าขวยเอาเปล่า20เอาเปล่า
แต่แล้วกลางคืนเสียงเริ่มแผ่วนะคือเสียงเริ่มแผ่ว
20 20เดิมพันน่ะเฮียเมืองไหนก็ได้ ขวย เอาเปล่าของเท่าอ่ะขวย
มันลง
เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกัน
มาได้ศพแล้วบอก
อยู่ตรงไหนกัน
เอาเปล่าไอ้ขวยเอาเปล่าเอ้ย20เปล่ามึงอ่ะเอ้ยไอ้น้องเอาเปล่า
ติวศพมาดิติวศพมาดิ
ชุบแล้วพี่มันชุบ
ขวย
ปล่อยตำรวจมาปล่อยนะตำรวจมาออกนะไม่ควักนะไม่ควักนะตำรวจมาออก
ตำรวจไล่เรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่พี่
ยกมือออกมาให้หมดเลย
เอาเปล่า
เรื่องอะไรหนีอย่าหนีมึงอย่าหนีจอดถามเลย
กลับไปเลยกลับไปแล้ว
20 นาทีครับ ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ละ เดี๋ยวหมอก็ประกาศเองนะครับ หมอก็จะประกาศว่าครบ20แล้ว
อยากได้กูอยากได้สมัน
เฮ้ยกูไม่ เอ้ยขึ้นมาแบ็คอาแปดแบ็คอาแปดอาแปดอาแปด
เร็ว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 กูอยากได้สมัน
ไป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 
ไปไป ไปสวย ความเบา
อย่าโลกอย่าโลกขับดีๆขับดีๆแล้ว
ไปไปสวย
ใครตามไม่มีใครตามไม่มีใครตาม ไม่มีใครตามไม่มีใครตาม
ไปดาไปดาไปได้ข้างหลายดา
ใครตามอย่าเพิ่งโลกดิ
โอเคโอเคเจอพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ได้ได้ได้ศพได้ศพได้ศพได้
อยู่ไหนเล่า
ตรงนี้อยู่ตรงป้าย
ด่ามัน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 แล้วศพไปด่ามันศพไปด่ามันศพไปด่ามัน
รอหักเต็มรอหัก
เฮ้ยไหวปะเนี่ย ยังไงเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
มาดิเร็วเร็วเร็วเอ้ยมึงชนกูทำไมเนี่ยไอ้โจ๊ก
ตำรวจมาตีมั่วเลย
เออมึงอย่าไปสู้มันนะปล่อยนะอย่าไปสู้มันนะ
ออกก่อนออกไปออกไป
โดนตำรวจจับนะ
เอ้ยมึงลองไปซิวศพนะมึงลองไปซิวศพนะ
จับแล้วไม่อยากโดนจับนะทำไมก็ได้โดนจับตีตายไปคน
โดนตำรวจจับคนนึงนะครับพี่
ไม่อย่าทำให้เสียเปรียบนะเว้ยอย่าโดนตำรวจจับ
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะเสียเปรียบ
เล่นฉลาดฉลาดนะอย่าถอดสมองนะอย่าเพิ่งถอดสมองนะเพิ่ง5 ทุ่มไปนะอย่าเพิ่งถอดสมองนะ
เพื่อนเหมือนเพื่อนโดนไปแล้วคนนึง
พี่นอนพี่นอน
ไม่เป็นไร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 คนหนึ่งไม่เป็นไรที่เหลือมันก็อย่าหลุด
เดี๋ยวไปรับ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 
เย็นเย็นเย็นเดี๋ยว
ก่อนไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้อย่าติดเล่นอย่าติดเล่นขอละ อย่าเพิ่งได้ใจสัตว์
เริ่มค้างแล้วมันเริ่มค้างแล้วไอ้เหี้ยแก๊งนี่เริ่มค้างแล้วเป็นเหี้ยเริ่มค้างใส่กูเนี่ย เริ่มหลุดแล้ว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  ผู้ชายมานั่งค้างเหี้ยอะไรวะปัญญาอ่อน
ข่วยเก่าจัดเลยพี่
อาแปดตรงปั๊ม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 มีใครปั๊มได้ปะช่วยปั๊มได้ปะอาแปดมันปั๊มดิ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 
ปั๊มไหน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 
แต่พี่มันอยู่ตรงกลางเลนดำเลยเห็นปะ
ปั๊มไหนมันมีสองฝั่งกับปั๊มเลเวลหรือปั๊มไหน
นั่งมันนั่งมัน
ไอพี่ทีไรทีไร แท็กซี่แก
ไม่ชัดมันมาคุยกับกูเนี่ยมึงมาคุยมาดิกูฟังไม่รู้เรื่อง
มัน
ภาษาไทยไม่ชัดเลยสัตว์ตัวควายอะไรไอ้เหี้ยนี่
ใครใครวะ
สัตว์มานั่งเอาไปอย่างฟังก็ไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์
โดนปั่น จ่ายไปเลยจ่ายไปเลยที่เศษตังค์กะโหลกจ่ายดิ
เราโดนจับได้ไงวะไม่ใช่เราโดนปรับได้ไงวะ
เออกูยังไม่เห็นเข้าโรงพยาบาลแล้วกูยังไม่เห็นเข้าโรงพยาบาลเลย กูยังไม่เห็นเข้าโรงพยาบาลเลยนะเมื่อกี้ โดนไฟเมื่อกี้เหรอ
ขัดขวางอะไรยังไม่ทันทำอะไรเลย
อย่างนี้หลังนี้ใครโดนแบงค์ลิ้นเดี๋ยวให้ไอ้นี่จ่ายนะคนโดนจ่ายนะ
เออให้คนโดนจ่ายเออ
เดี๋ยวให้คนทำจ่ายเดี๋ยวให้คนทำจ่าย เรื่องโง่หน่อย ใครโดนไปลิ้นจ่ายนะครับใครไม่จ่ายก็โดนนะครับ
พี่ มันแย่งมันอุ้มหน้าหมอแต่ไม่ได้แย่งก็โดนเหรอ
อุ้มหน้าไม่เกี่ยวดิ
ผมช่วยเพื่อนมาได้คนหนึ่งนะ
แม่เมื่อกี้นะที่ไอ้แบ็คมันอุ้มอ่ะมันอุ้มมันไม่ได้แย่งต่อหน้าหมอนะ
มึงอุ้มอยู่แล้วใช่ไหมอุ้มอยู่แล้วหรือว่าอะไร
มันไปอุ้มอ่ะมันไปอุ้มแต่ว่าหมอไม่ได้อุ้มอยู่เข้าใจปะแต่หมอจะแย่งแต่แย่งไม่ทันอ่ะเขาแบ็คลิสต์เรื่องนี้เปล่า
แต่ว่าถ้าหมออยู่ในเหตุการณ์อ่ะมันโดนน้อง ถ้าหมออยู่ในใช่มึงต้องห้ามอุ้มมันสายตาหมอไงกูบอกมึงแล้วไง
มึงผิดต่อหน้ามันมึงผิดต่อหน้ามัน
ไม่เป็นไร
ตังหมดแล้วตังหมดแล้ว
ดีแล้วดีแล้วพวกที่นี่ชอบอุ้มหน้าหมอด้วยดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวมันโดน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 
ไม่เห็นโดนปรับเลยตลอด
ไม่เห็นเขาโดนปรับ
แรงเกินแรงเกินโดนเด็แรงเกินโดนเด็แรงเกิน บอลหน่อยบอลหน่อยบอล
นี่ไหนนะพี่น้องมี
โอ้
อ๋อ พี่ตรงไหน
จ่ายไปยังอ่ะจ่ายไปแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมโดนซ้ำอ่ะ ไปคุยดิจ่ายยังมึงจ่ายไปยังอ่ะไอ
เรามีรถเยอะป่ะไอ้คันเหลืองอะพังง่ายอยู่นะ คันเหลืองหน้าโรงพยาบาล
เดี๋ยวเอาไปทิ้งคุกเดี๋ยว จ่ายไปแล้วใช่ป่ะฮัลโหล จ่ายเงินไปยังค่าแบ็คลิสต์อ่ะ
ยังไม่ได้จ่ายพี่
อ๋อโอเคโอเค
คันสีเหลืองหลังโรงพยาบาลอะมีใคร
เงินหมดแล้วนะพี่เงินแก๊งหมดแล้วนะพี่
เงินแก๊งหมดแล้วเหรอ
พี่จุกปั๊มอยู่ใช่ไหมพี่จุก
เงินแก๊งหมดงอมว่ะไอ้เหี้ย ไอ้ดาบมึงรัวอยู่ปะศพอะรัวศพอยู่ปะ
นี่กำลังรัวอยู่พี่
โอเคน้องชาย
ถ้าส่งไม่ตอบ
โคอยู่ไหนโค
ไม่ผมขับรถ PTB อยู่เนี่ยพี่ เป็นไรพี่ ได้
เป็นที่พี่จุกคนเดียวเลยเสียงกระตุกอะ
ทำไมวองเงียบจังเลยวะมันเป็นอะไรกันนะ
ไม่มีไรไม่มีไรชิวๆเหตุการณ์ปกติมันหนีหมดแล้ว
ผมโดนตำรวจชนเนี่ยผมยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
มึงก็ถามเลย
ไม่ฟังอะไรผมเลยเนี่ยมันชนอย่างเดียวเนี่ย
ยังพร้อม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 ยัง
รัวศพไปทิ้งอยู่
20 เรียง20 เรียง20 เรียง
มันมีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่งอยู่ในโรงพยาบาลมันมีตัวหนึ่งอยู่ในโรงพยาบาล มันมีคนหนึ่งมัน
ผมอยู่ใกล้ๆผมอยู่ใกล้
อยู่ในโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลทะเลทราย
เฮ้ยใครพาวรถวะใครพาว R8 สีเทาอ่ะ
มีนะ
ใครพาว R8 สีเทาวะ
1114อะผมขับอยู่ของพี่ตูนอะ
เมื่อกี้เหมือนมีคนพาว
เพื่อนมาหา map ดิหา map ดิแล้วมารับกูดิหา map ดิหา map ดิหา map ดิ ไม่หา map หามันก่อนเลยมันหายไปหมดแล้วตอนนี้
มันอยู่มันขับวนอยู่แถวโรงพยาบาลนะพี่ไอ้แท็กมันนะ
สติมันหลุดเหรอเวลา5 ทุ่มสติมันชอบหลุดเหรอวะ
คนดีอยู่สองคนดี
เนี่ยแล้วมันก็ยืนอยู่ตรงโรงพยาบาลคนนึงด้วยไอ้ผู้หญิงอะไอ้ผู้หญิงอะ
นี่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 
ถ้ายิงกูขอไปรีตอมอที่เมืองบนนะเพราะว่ากูไม่ได้ยิงใครเลย แต่กูออกกูหลอนจัดตอนนี้
โอ้โห
พี่รีหูมันก็หายแล้วนะพี่รีหูก็หายแล้วนะ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ข้างหน้าคนสองคนเลย
เฮ้ยหมอไล่เลยครับเขาเหลือกี่นาทีอ่ะ
กำลังจะประกาศเวลาครับ
โอเคครับประกาศเลยได้ไหมครับ
ประตูหลังไว้
เดี๋ยวมันจะยืดเยื้อ
มาอยู่แถวโรงพยาบาล
ดูไว้
เพื่อนเราอยู่แถวโรงพยาบาลที่เหลือไอ้เป็นสเกลที่ไอ้คนสเกลเป็นอ่ะ
ออกมาคน
ในห้องพูดคุยก็ได้
แต่ข่าวมาหน่อยมันออกหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลพี่มาทื่อมาดิทื่อมาดิหลัง
โรงพยาบาลโอ้
ไอ้วัวหนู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 
ตำรวจวิ่งไปนะตำรวจวิ่งไปตำรวจวิ่งไป
เฮ้ยมึงบังไว้ดิไอ้ซากุระเอ้า
บังมันชนคนที่แล้วรถ
ไอ้มึงก็จอดบังไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
รถผมมันเตะได้มันเตะได้จัดอ่ะ
พี่
มันขึ้นรถได้หรอพี่
ไม่
โรงพยาบาล
สวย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 โดนโดนโดนสวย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 
ไปไหนน้อง
รบกวนอย่าแบบต่อหน้าหมอนะครับ
ไม่ได้แบบประกาศยังครับประกาศยังครับประกาศยัง
แค่ตั้งคำถามเฉยครับ
ไม่ประกาศไอ้15 นาทีครับไม่ออกจากเขตอ่ะ
กูอยากเห็นมันแบบมันหนีแล้วอ่ะโอ้อะไร
นี่กำลังประกาศกำลังพิมพ์
ไปไหนอ่ะพี่มูล
ไม่ส่ง
วิ่งไปเรื่อยอ่ะกูรอมันตีไปอ่ะ
กันนะครับสวยครับสวยครับ
พิมพ์ลงไปในนั้นก็ได้พี่ผมจะได้เผื่อเช็ค
ไม่ใครอยู่ข้างบนวะ
ให้มันต้องให้ตำรวจปลด
เฮ้ยโดนไล่แล้วใครวิ่งอยู่คนเดียวพี่ผมเป็นใครวิ่งอยู่คนเดียวใครวิ่งอยู่คนเดียว
กูนี่แหละกูนี่แหละกูนี่แหละ
เล่นกลับมาปลดล็อกซีวิกก่อนเพื่อน
ไอ้โฮปอยู่ไหนโฮปโฮปอยู่ไหนโฮป
ผมอยู่ตรง
พี่ข้างนอกอยู่ไหนพี่ข้างนอก
ใครวะเนี่ย
ไอ้ผมว่า
ไปเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวลั่นเดี๋ยว
โรงพยาบาลโรงพยาบาลเอ้ยโรงพยาบาลเนี่ยมาลุมด่าเลยมันวิ่งไปสอนอแล้ววิ่งไปข้าง
ได้เอาไปดิเอาไปดิ
อยู่ไหนนะ
เฮ้ย
โรงพยาบาลนะโรงพยาบาล
ไปเลยไปเลยไปเลยไปด่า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 
สวยสวยเล่นในตำรวจ
มันรับให้แล้วมันรับให้แล้วพี่ไปจุด
หลังโรงพยาบาลนะ
หลัง
ชนดิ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 
พี่จบแล้วตำรวจ
ตำรวจชนทำไมอ่ะ
ตลอเขามาเฝ้าใครนี่พี่ เห็นอะไรเลยตลอมาถือปืนเฝ้าอะไรนี่
เฮ้ยมึงชนดิแท็กดำแท็กดำข้างโรงพยาบาลชนดิชนดิชนดิชนหน่อยชนหน่อยแท็กแท็กแท็ก แท็กไอ้สัตว์
แท็กดำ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 
มาแล้วอย่าบัฟเพลโรงพยาบาลนะโดนนะไอ้สัตว์300,000นะ ไปจ่ายเองนะ
ดีๆนะเพื่อน
ไอ้ศพแล้วมันไปโรงพยาบาลแล้ว
เขาว่าตาบอดเลยเหรอโห มันด่าแรงเกิน
พี่กันมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะมันหายไปไหนหมดวะ ไอ้พวกถามดิโอ้ย เครียดจัดเลยพี่ แล้วมาเรียกร้องพวกกูอะไรวะพวกกูมาไฟตลอดเลยเนาะพวกกูไฟตลอดเลยน้องพวกกูไม่เคยหนีน้องคนละระดับไอ้เหี้ย ตลอดนะพวกมึงแม่งหนีตลอดไอ้
เวลาเราอยู่เกาะกลุ่มนะเราให้มันรู้ด้วยว่าอยู่ไหนนะ
เจอป่ะมึงมีอะไรเจอมั้งป่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย
เขาอยู่ได้ถึง
เฮ้ยร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าราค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 านู่นนู่นพี่เจษพี่เจษข้างหลังพี่เจษ
ราคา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 ทะเลทรายราคาทะเลทรายราคาทะเลทราย ราคาทะเลทราย
ชนเลยชนเลยชนเลย
ชนเลยมึงชนเลยมึงชนเลย
ลงลงไม่ได้เอ้ยตำรวจอะไร
เฮ้ย
ไม่ลงรถอีกแล้วไม่ลงรถอีกแล้วไม่ลงรถอีกแล้ว
เฮ้ยลงรถดิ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  ลงรถดิรถพังอ่ะเฮ้ย
เอาจบ
เฮ้ยรอขึ้นรถมาดิมึงรอขึ้นรถมาดิรอขึ้นรถมันรอขึ้นรถมันดิมึงอย่าให้มันซ่อมนะ เฮ้ยมึงมันเป็นไรมันไม่ลงรถอ่ะมันเป็นไรมันรถพังไม่ลงอ่ะ
มันเอาอย่างเงี้ยมันเอาอย่างเงี้ยมันเอาเหมือนเมื่อคืนเนี่ย
รถพังไม่ลงอ่ะรถพังไม่ลงว่ะ
ตำรวจมาทำไมอ่ะยังไม่ตีเลย
เฮ้ยดูหน้าโรงพยาบาลด้วยนะดูหน้าโรงพยาบาลด้วยนะ เฮ้ยแบ็คลิดดิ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 เรียกมือจะ
เขาโดนแบ็คลิสอยู่ครับ
เขาจะเอาไปก็ให้เขาเอาไปเขาจะเอาไปตอนจากเขาจะเอาไปก็ให้เขาเอาไปถ้าเขาอยากเอาไปอ่ะเราก็แบ็คลิสเพิ่ม
เมื่อกี้ดึงไปแล้วไงก็แบ็คดิครับเมื่อกี้จะดึงจะขึ้นรถอยู่แล้วอ่ะ
แล้วดูแล้วดูแล้ว
แบ็คลิดเลย
ตอนให้เขาไปเลยอย่าไปดึง
ทำไมตำรวจเขามาเร็วจังอะยังไม่ตีเลย
ถ้ากูไม่มาดูก็น่าจะ
ใช่ปะไม่ได้ใช่ปะ
เยอะเมื่อกี้ผมรถติดหลุดทุกป่ะพี่
พี่นออยู่ไหนเนี่ยพี่นอ
แบล็คลิสต์หน่อยครับแบล็คลิสต์หน่อยเมื่อกี้เห็นกับตานะครับเมื่อกี้พยายามที่จะเอาศพนะครับ
ล่วงรถเลย
แบล็คลิสต์อีก500,000ครับแบล็คลิสต์อีก500,000ครับพยายามขโมยศพต่อหน้าหมอ
โดนไปแล้วครับต่างคนต่างโดนไปแล้ว
ไม่เมื่อกี้ดิครับเมื่อกี้ตรงเนี้ยที่เขาจอดตรงเนี้ย
เริ่มไหน
ยังไงครับวิลลี่ยังไงครับอันนี้จะแบล็คลิสต์หรือเปล่า
ตามไล่บามันนี้พี่เจอยู่ไหนคันไหนพี่เจ
อยู่หน้าโรงพยาบาลคุยกับหมออยู่
พี่เจ คุยกัน
เช็คกันหน่อยว่าทำไมผมโดนแบ็คลิสต์ฝั่งเดียว300,000อะ
ฝั่งเดียวยังไงนะ
คันนึงตามนี้
มีหมอประกาศแบ็คลิสต์ว่าผมโดน300,000อะ ข้อหา บัมรถอะทั้งที่ใครบัมอะขอหลักฐานไปดิ